วันนี้เราจะมาเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม Visual Studio นะคะ
ตอนที่แกเป็นซีรีส์น่ะไม่อยู่ ด้วยกันบ้างเลย ใช่ คุณชายอ่ะรักแกมากเลยนะ
ในการเปิดฟังก์ชันด้วย include
รักแก ตอนที่แก แคร์มากเลย
stdio.h include
เธอ
conio.h ตามด้วย void main วงเล็บเปิด วงเล็บปิด ตามด้วยปีกกา
จะไม่มีปัญหาเลย
for วงเล็บ
ว่าแกไม่ ได้
int i เท่ากับ i semicolon i น้อยกว่าเท่ากับ9 semicolon i บวกบวกวงเล็บปิด printf
หน้ามันด้วย
วงเล็บ %d ต่อ %d i กับ 6,200 คูณ i วงเล็บปิด semicolon ตามด้วย get วงเล็บปิด วงเล็บเปิด semicolon แล้วก็ปิดกา อันนี้เราลองมารันกันดูนะคะ ผลลัพธ์ก็ได้ออกมาอันนี้นะคะ